ดารารุ่นใหญ่เล่าทั้งน้ำตาครอบครัวล้มละลายชีวิตเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ เป็นพิธีกรรุ่นใหญ่ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับป๋ากิ๊กเกียรติกิจเจริญล่าสุดป๋ากิ๊กได้ออกมาเปิดใจในรายการอุ๋ยบูดาเบสกับเรื่องราวชีวิตที่ผ่านมาเมื่อครอบครัวต้องล้มละลายเผยว่า บ้านเคยล้มละลายพ่อโดนโกงเป็นหนี้เป็นสินเยอะมากแม่บอกไม่เป็นไร แม่จะนำครอบครัวนี้ไปให้ได้และแม่ก็ทำได้ตอนนั้นอายุ 15-16 จากบ้านที่มีรถหลายคันพ่อแม่ไม่เคยโทษกันเลยต่างคนต่างมุ่งมั่นที่จะก้าวต่อไปเพราะว่าแม่เป็นคนที่สู้มากถ้ามองย้อนกลับไปพ่อแม่สอนจากการกระทำพ่อแม่ใช้ความสามารถที่มีในการสู้แม่ทำอาหารพ่อใช้ความสามารถเรื่องบริหารคนในครอบครัวของพี่เองเราก็มีความสุขร่วมเสพมีทุกข์ร่วมต้านเราบอกกันทุกเรื่องตอนที่ลำบากเราทำแบบนี้เรามีคำถามไหมเรามีอยู่แล้ววันหนึ่งเราจะรู้เองเราไม่รู้หรอกเขาผ่านอะไรมาบ้างเราคิดบวกเข้าไว้ชีวิตเราเลือกคิดด้านดีๆดีกว่าชีวิตเราเราดูชีวิตเราเองบอกตัวเองว่าเราเดินบนความสุขหรือความเศร้าเราสุขเพราะอะไรเราเศร้าเพราะอะไรอยู่กับตัวเองอยู่กับปัจจุบันอดีตมองเป็นบทเรียน อนาคตอย่าไปหวังมากหวังสูงมากเราอาจจะเฟลแต่ถ้าหวังน้อยเราประสบความสำเร็จในทุกวันแหละ